สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นการเผากะลานะครับ โดยที่เราใส่ไม้ไว้ด้วยบางส่วนนะครับ เป็นถังรุ่น ที่จะนำเสนอเพื่อนๆสมาชิกไม่ต้องหุ้มนะครับ ไม่ต้องล้อมนะครับ แล้วก็เราก็จะใส่ใบมะละกอลงไปด้วย เพื่อจะได้ใบสดๆเขียวๆเลยนะครับ ใบมะละกอ นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับ สีเขียวๆเลยนะครับ นะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็รัดฝาครับ รัดฝา นะครับ โดยใช้ห่วงรัดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ จุดไฮไลท์ของเราก็คือท่อลมไซโคลนครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้มาดูกันนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ ช่วยกันแชร์ช่วย Subscribe กดกระดิ่งนะครับ ก็เป็นคลิปจากอาจารย์เหอกู่เช่นเดียวกันนะครับ